ทำไปเรื่อยๆ จนสุดปลายใบเตยเลยค่ะ จะใช้ดอกกุหลาบใบเตยจำนวนหกดอกนะคะ ร้อยมาลัยกับ Nickkov สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำช่อกุหลาบใบเตยหอมๆกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ หาได้ง่ายๆในบ้าน ประกอบไปด้วย ใบเตย หนังยาง กรรไกร แล้วก็เข็มหมุด เท่านี้เองค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากการเตรียมใบเตย เช็ดให้สะอาดนะคะ เริ่มพับดอกกุหลาบ โดยหันใบเตยทางด้านสีซีดเข้าหาตัว ให้ทางก้านใบเตยอยู่ซ้ายมือ จากนั้นพับลงตั้งฉาก ส่วนที่พับลงมาจะเป็นก้านดอกกุหลาบนะคะ ต้องการความยาวของก้านกุหลาบเท่าไหร่ ก็เว้นระยะพับเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้พับอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ให้พับครึ่งเข้ามาตามรอยใบเตย แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นพับเส้นด้านขวามือลงด้านหลัง แล้วม้วนส่วนก้านซ้ายมือเข้ามาประมาณสองชั้น แบบนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของเกสรกุหลาบค่ะ เสร็จแล้วก็บิดเส้นทางด้านขวาไปข้างหลัง พร้อมม้วนทางด้านซ้ายมือเข้ามา ก็จะเริ่มเป็นกลีบของกุหลาบขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากนั้นก็บิดขวา ม้วนซ้าย แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ บิดกลีบ แล้วก็ม้วนให้แน่น ทำไปเรื่อยๆ จนสุดปลายใบเตยเลยค่ะ พอถึงปลายใบ ให้เหลือความยาวไว้เล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้ม้วนกลีบเข้ากับก้านดอกให้แน่น แบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยหนังยางหรือเชือกให้แน่น เราก็จะได้ดอกกุหลาบใบเตย สวยและหอมมากๆแบบนี้เลยค่ะ พับไปเรื่อยๆเลยนะคะ ฝึกมือบ่อยๆ ก็จะชินไปเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะใช้ดอกกุหลาบใบเตยจำนวนหกดอกนะคะ เมื่อได้ครบหกดอกแล้ว เราก็มาเริ่มจัดช่อกันเลยค่ะ โดยการนำหนึ่งดอกนะคะ มายึดไว้เป็นดอกหลัก แบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆนำอีกห้าดอก มาวางรอบๆ ทีละดอก จัดระดับให้เป็นทรงสวยงาม พอได้ทรงที่พอใจแล้ว ก็ใช้หนังยางหรือเชือก มัดให้แน่น เราก็จะได้ช่อกุหลาบใบเตย ที่มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาทำกลีบประดับรอบช่อดอกกุหลาบใบเตยกันค่ะ เพื่อให้ช่อดอกกุหลาบใบเตยของเรามีความสมบูรณ์ขึ้น เตรียมใบเตยโดยการตัดปลายให้แหลมแบบนี้นะคะ ใช้ความยาวประมาณ แปด นิ้ว ตัดเตรียมไว้จำนวน ยี่สิบ ชิ้นค่ะ เมื่อตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เริ่มจากการนำใบเตยมาซ้อนกันสองชั้น แบบนี้นะคะ พับทบไปมาตามเส้นใบ จากนั้นก็นำไปประกอบรอบช่อดอกกุหลาบที่เราจัดไว้ ใช้เชือกหรือหนังยางมัดให้แน่น ทำแบบนี้ไปจนรอบหนึ่งชั้น พอครบรอบ ชั้นที่สองก็วางกลีบสลับวางกัน ทำอีกหนึ่งชั้น ก็สำเร็จแล้วค่ะ ช่อดอกกุหลาบใบเตยของเรา เก็บความเรียบร้อยอีกนิดหน่อย ตรงช่วงก้านช่อ โดยการนำใบเตยมาพันรอบให้แน่น กลัดด้วยเข็มหมุดให้เรียบร้อย แค่นี้ก็นำไปใส่แจกันถวายพระ หรือใส่แจกันประดับโต๊ะทำงาน ประดับบ้าน สวยๆเก๋ๆดีนะคะ จะนำไปใส่รถก็สวยหอมฟุ้งแน่นอนค่ะ อย่าลืมลองนำไปทำตามกันดูนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องทำกันได้แน่ๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ